ตอนนี้เราอยู่ไหนแล้ว
มาที่สวนสตรอเบอรี่ อะไรนะ
มันชื่อ Hamamatsu Fruit Park
เออ Hamamatsu ฟู้ดพาร์ค
เราจะมาเก็บสตรอเบอรี่กัน
เฮ้ย
มันเย็นบ้างไหม
เราลืมบอกเลยว่าทริปนี้เป็นทริปพิเศษด้วยนะ เพราะว่าเราจะมาฉลองวันเกิดครบ
ทำไมอะ
อายุห้าขวบของพริมวันที่ 23 เมษายนนี้
จริงจัง
แล้วก็
ใช่
วันเกิดของแม่วันที่ 26 เมษายน
แม่ แล้วเราไม่ต้องบอกอายุแม่ก็ได้ <laughs> ทุกคนดูไม่ค่อยหนาวนะคะ อากาศเท่าไหร่คะตอนนี้
ตอนนี้อุณหภูมิ 22 องศา
กี่องศา โอ้โห ทีมจะทำอะไรคะ เก็บเลยคะ
สตรอเบอรี่
เก่งมาก เก็บกี่ลูกทีมจะเก็บกี่ลูก
แม่ห้ามเอาหมาเข้าไปในบ้าน
ฮะ
หมามันมาหมาไม่ใช่มาหมา
อ๋อ
ให้ดู
ไปไปห้ามหมา
นั่น
บัตรเข้าใช่ไหมคะป้าเจ้ยเด็กฟรีใช่ไหมคะโคโดโมะโคโดโมะฟรี ค่าเข้าคนละเท่าไหร่คะ
เจ็ดร้อยสามสิบ
เจ็ดร้อยสามสิบเยน
Elevator อันนี้อันนี้เวลาที่รถบัสจะสิบสามสิบสามหนึ่งห้าครับ โอเค
อืม
โอเคนะครับ
ขอบคุณค่ะ
อาริกาโต
อาริกาโตโกไซมัส
ต้อง ใช่มาลง
หลังจากที่จ่ายเงินค่าเข้าสวนแล้ว เราก็จะไปขึ้นรถรางที่จะออกเป็นรอบๆ พาชมสวนแบบเพลินๆกันไปเลย
ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วลูกหน่อยบอกใกล้ถึงแล้ว
หนาวไหมครับลูก
หนาว
หนาวไหมคะ
ไม่หนาว
ไหม
ไม่หนาว
อันนี้คือลุงหน่อยของเรา
เออลุงหน่อยพาเราเที่ยวใช่ไหมลุงหน่อยใจดี
ไปเชิญเลยครับผม ระวังระวังล้มนะครับ
เยอะเยอะเยอะ
ลุงหน่อยอยู่นี่ปะ
ไปเชิญครับ
จูบ
ถึงแล้ว
อาริกาโตะก่อนลูก
พี่ระวังรถ
พิมพ์อาริกาโตะกัน
อาริกาโต
วังวิ่งวังวิ่ง
ถึงแล้วค่ะ สตรอเบอรี่ของเรา
นี่ไง
เนี่ยชาย
นี่ไง
หนึ่งพันเยน ก็ว่าอยู่ว่า เอ๊ะมันค่าเข้ามันถูกจัง
อันนี้คือราคาค่าเข้านะคะ
ว้า ว
เอา ผมกินฟรีครับ มีบัตร
ว้าว ลุงหน่อยกินฟรี
30分食べ放題 สามจุฟุนสามสิบนาทีกินแบบไม่อั้นครับผม
อ๋อ
โอ้สามสิบนาทีกี่พ่อคิดว่ากินได้กี่ลูก
สดสด
ฮะ
สด
กินได้กี่ลูกสามสิบนาที
น่าจะสักไม่เยอะสามสิบลูกก็พอ
เดี๋ยวเดี๋ยวนาทีละลูกยิมคะ คุณลุงให้เวลาสามสิบนาทีหนูจะกินกี่ลูกคะ
เก้าพันสองร้อยเยนครับ
แม่ว่าแม่จะกินห้าสิบลูกคิดว่ากินหมดไหม
เพราะว่าหนึ่งถาด
ทุกคนแบบ
ระวังรถนะ
สามสิบนาที E F G H เนี่ยค่ะ เขาก็จะบอกเส้นทางเรา เรากินได้เฉพาะ E F G H เท่านั้น ก็คือพอมาถึงจุดเขาก็จะให้เราจ่ายเพิ่ม
นี่พันสี่
ตามผลไม้ที่เราจะกินอย่างนี้ป่ะเนาะ
ใช่ ก็คือพันสี่ร้อยเยนเนี่ยก็เป็นของผู้ใหญ่ แต่ว่าพันเยนเนี่ยของผู้ของเด็กนะฮะ แต่ถ้าเกิดอายุต่ำกว่าสามขวบเนี่ยก็ฟรี
อ๋อโคโดโมะ อ๋องั้นเข้าไปอันนี้ก่อนไหม
เขาอยู่ตรงนู้นน่ะเราต้องเข้าทางนู้นหรือ
เดี๋ยวนะไม่ใช่สิ ต้องเข้าทางนู้นอีนู่นเนี่ย
เอาทางนู้นไหมเพราะว่าป้าย E ตรงนู้น
นี่จะได้
เขาบอกว่า E หวานสุดใช่ไหม นี่คือเราต้องวิ่งกันนะ ถึงแล้วคุณลุงมารอต้อนรับเลย
เหี้ย
วิธีวิธีที่คุณลุงจะบอกนะ
下から持って、横向けて、
ใช่ ด้านข้าง
อ๋อ
横向けた状態で下へ。
ด้านข้างแล้วก็อันนั้น
อ๋อ
อย่าอย่าอย่าไปดึง
อ๋อ
อย่าไปดึงอย่างนี้นะครับ ไม่ได้นะครับเพราะเดี๋ยวเดี๋ยวกิ่งมันจะหัก
อ๋อให้หัก
取っちゃってください。
อ่า
それで取っちゃったけど食べたくない場合は、
อืม
โอเค ありがとう
はいありがとう
ไม่มีค่ะ
เฮาหนึ่งนะครับ ถัดไปนะครับ
อ๋อ เอ้ย เราไปเปรี้ยวๆกันไหม
เอาวันนี้ก่อนก็ได้ทีละอัน
โอ้ เป็นไงดีไหม
อร่อยนะ อร่อย
แต่ว่าเขาว่าสายพันธุ์นี้มันไม่ค่อยเปรี้ยว เราชอบเปรี้ยวๆมากกว่า
อืม
ผ่านลงเดือนแรกไป คือ
ทำเวลาสุด
เขาว่ามันหวานไปหน่อย คือมันไม่ค่อยมีเปรี้ยวเนาะ
ๆแต่มัน อ๋อ แต่มันก็อร่อย
เออ
มันก็คือหอมอ่ะคือสตรอเบอรี่ญี่ปุ่นมันหอมอยู่แล้วอะ
ใช่
มันก็กินฟินๆไปเรื่อย
แล้วก็มันแบบสตรอเบอรี่อินทรีย์ด้วยนะ ก็คือกินได้เลยไม่ต้องล้างเออ
ๆไม่ล้างเลยทั้งนั้น
ปรากฏท้องเสีย
ไม่บอกจิ้มอร่อยไหมคะ อร่อยค่ะ เอาอีกนะ กินอีก อันนี้ อันนี้เปรี้ยวเหรอคะ
อ่า
อะหนูกินหนูถือได้เลยลูกกินอันถัดไปอะทำไมหนูให้แม่ถือล่ะลูก
ถัดมาอันนี้เป็นแบบเปรี้ยว
อ่า ให้พิมพ์อะพิมพ์ชิม เอากินเลยสิลูก
เอาไหมคะ
อืม
เป็นไง
มันจะ
เฮ้ย
หอมอีกแบบนะ
ชอบ
เหรอ ไม่กินนะ
อืมต่อไปเราก็จะมาลองกินสตรอเบอรี่ที่โรงเรือนที่ 3 หรือโรงเรือน G ที่มีสตรอเบอรี่อีกหลายสายพันธุ์ อร่อยช่ำๆไปเลยฮะ เนี่ยเหรอ
อืม
ไหนดูสิ
หักขึ้น โอเคเขาต้องกินแบบนี้อ่าไหนดูสิ
อืม อะ แบบสดๆกัน
อ่าสดๆก่อน
อืม
ไหนว่าป้อนดิ
หวานหวานไม่เปรี้ยว ก็คือจะมีอมเปรี้ยวนิดหน่อย
อ๋อแล้วเทียบกับเมื่อกี้อะ
อืม ชอบเมื่อกี้มากกว่า
อ่าชอบกินเมื่อกี้มากกว่า
อืม อันอันที่หนึ่งโรงเรือนที่หนึ่งใช่ไหม
โรงเรือนที่สองฮะ
ที่สองใช่ไหมครับ
อันนี้จะ
เออแต่หมูปะเจื้อย
จะอมจะหวานเยอะ
อ่า
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเราเลือกมาให้แล้ว
โอ้โหไวมากขอขออันหนึ่ง
ไง อะ
นี่
อะ มากับป้า
อืม
แต่จะฉ่ำนะ
อืม อืม ชอบอันไหนไม่รู้
เนาะ
อืมก็อร่อยทุกอันอะ มันเปรี้ยวกว่าไหม
เหรอ
ไม่รู้อะ แยกไม่ออก
เอ้า
ดูสวยไหม
อืม
อะลองเทียบสิลองเทียบเทียบกับหน้ากับมือ เออ
อืม
ยังไงเปรี้ยวเหรอ
เปรี้ยว
คือเขามีโรงเรือนเยอะมาก แล้วเราก็แยกไม่ออกว่าเราชอบอันไหน
อืม อันนี้อร่อย
โอ้นี่คือลูกสตรอเบอรี่ยักษ์อันนี่
อืม
เอามาเทียบกับฝ่ามือหน่อยไหม ดูดิ
อืม
ใหญ่มากน้อง น้อง
ใหญ่มาก
ชิ้นใหญ่
อันนี้มาโรงเรือนอันสุดท้ายละ อันนี้โรงเรือน H
ค่ะ
เป็นไงบ้างรสชาติ
อย่าถามเลย ตอนนี้ก็สับสนไปหมดละ
เหมือนกันหมด เป็นไง
เปรี้ยวไหม
อันนี้ยังเป็นของโรงเรือนนั้นอยู่เลย
อืม
เอ้า
ยังไม่หมด
แยกไม่ออกนะ
เปรี้ยวไหม
อมเปรี้ยวนะ
เอาจริงนะรู้สึกว่าเหมือนกันทุกโรงเรือนเลย
อืม แยกไปไม่ออกคำนั้น
แต่ไม่รู้สึกว่าโรงเรือนแรกก็ไม่ชอบ
แต่มันฉ่ำนะ
อืม
โรงเรือนแรกทำ
อร่อยไหมคะแม่
อุ้ยทำไมมือหนู
คุณพ่อ
ชิมอร่อยไหมคะ
ข้างในโรงเรือนมันร้อนเนาะ
อร่อยไหมคะ อิ่มไหมคะป้าน้ำ
ไม่ต้องพิสูจน์
โอ้ อันนี้คือโรงเรือนสุดท้าย โรงเรือน H โอ้เดินงงอยู่ในดงสตรอเบอรี่ มีอยู่จริง กินจนไม่กิน ตอนแรกเราก็กะว่าเราจะแบบชิมผลไม้แบบเยอะๆ เอาแบบเต็มๆ ตอนนี้ไม่ไหว อิ่ม พอก่อน สตรอเบอรี่พอก่อน
อิ่มอืด
อิ่มอืดกินสตรอเบอรี่แบบฉ่ำๆ จุก
น่าจะกินไปรวมๆสามคนน่าเกือบร้อยลูกเลย
ๆ พิมพ์น่าจะได้สามลูก
เยอะ แต่พิมพ์สามลูก
น้ำคนเดียวร้อยลูก
เออโอเคค่ะใช่เหมือนกันค่ะ แต่พิมพ์อีกหมด
30 นาทีก็ ตอนแรกนึกว่าน้อยนะ ไม่ไม่ไหวแล้ว
เออไม่ไหวอิ่ม ตอนหลังก็คือพอ ตอนหลังก็คือพอ
เออ
มองก็อิ่มแล้ว
แต่อร่อยคุ้มคุ้มฮะพันสี่ร้อยเยนนี่
น่าจะใช่ค่ะ
ก็คูณจุดสองสองเข้าไปก็น่าจะประมาณอ๋อมีค่ารถอีกสองพันหนึ่งร้อยเยนถ้าสมมติหารสี่ก็ห้าร้อยกว่าบาทนะห้าร้อยยี่สิบถ้าหารง่ายๆ ไปทางไหนคะ
คุณพิมพ์คะ เดี๋ยวเราจะไปที่ไหนกันต่อคะ
ไปยาชาเขียวค่ะ เดี๋ยวคุณลุงพาไปนะคะ
เดี๋ยวคุณลุงพาไปร้านชาเขียวเหรอคะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันนะคะ
ชาเขียวนี่สีอะไรคะ
ชาเขียวก็จะเป็นสี เขียว อันนี้เราก็จะพาดูวิวอยู่นะคะ
ทางซ้ายคืออะไรคะ
ทางซ้ายคือไดนะสตรอเบอรี่ค่ะทางซ้ายค่ะ
ทางขวาคืออะไร
ทางขวาคือ
ส้ม
ส้มค่ะ ร้อนๆเนี่ยร้อนๆเนี่ยมันร้อนเกินไปเลยขอแยแอร์เย็นๆแต่ว่าไม่อยากเปิดแอร์แอร์ในในนี้ในบ้านในที่ขับรถ
และที่ Hamamatsu Fruit Park แห่งนี้ก็มีสนามเด็กเล่นที่ใหญ่มาก แต่เสียดายที่เรามีเวลาน้อยพ่ออามก็เลยรีบวิ่งอุ้มพริมมาด้วย เพื่อพามาเล่นก่อนเลย น่ากลัวเกิน
ตรงนี้ไม่ต้องกลัวหนูทำได้
ไป
ทำทำสิ
อามถือไหม
พ่อหยุด
อ๋ออามงั้นอามกับลูกไปข้างหน้า
พ่อหยุดหนูจะไปกดที่พ่อขอน้ำพาไปกดพ่อ ไม่อยากพูดเป็นถ้าเป็นก็ต้องรัก
ไม่รับไม่รับ
พ่อมานี่พ่อมานี่ค่ะ
ตามไม่ทันละ
รอก่อน
ของเล่นเขาแบบ น่ารักมาก
แล้วเราลงไปถึง
อ๋อ มันจะขึ้นไปสไลเดอร์สูงๆแหละอาม
พ่อหลุด
อ๋อ